ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย
บทเพลงสาวบางกรวย ฉบับขยายพิเศษที่เรียบเรียงอย่างวิจิตรบรรจง เพื่อสะท้อนภาพความสนุกสนานขี้เล่นของสาวภาคกลาง จากต้นฉบับน้ำเสียงคุณภาพ สู่การตีความใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังของศิลปินเจนอัลฟาครับ สาวบางกรวย จากเสน่ห์ปลายจวักของออนอรดี สู่พลังเสียงกังวานของต้นข้าว เมื่อตำนานสาวเมืองนนท์ถูกปลุกขึ้นมาใหม่ด้วยความสดใสระดับล้านโหวตครับ ในทำเนียบเพลงลูกทุ่งภาคกลางที่บอกเล่าเรื่องราวความน่ารัก ขี้เล่น และแฝงไปด้วยความทะมัดทะแมงของหญิงไทย มีบทเพลงหนึ่งที่เปรียบเสมือนลายเซ็นของสาวนนทบุรี บทเพลงที่รวบรวมกลิ่นอายของสวนผลไม้ และสายน้ำเจ้าพระยาไว้ในท่วงทำนองที่สนุกสนาน บทเพลงนั้นคือสาวบางกรวย วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกที่มาของมรดกทางดนตรี ที่รังสรรค์โดยยอดครูเพลง และวินาทีที่เด็กหญิงวัย สิบสาม ปี อย่างต้นข้าวสุปรียา ใช้บทเพลงนี้แสดงศักยภาพทางด้านพลังเสียง และการคุมจังหวะ จนคนไทยทั้งประเทศต้องตกหลุมรักในความมหัศจรรย์ของเธอครับ ออนอรดี ต้นฉบับสาวบางกรวย ผู้มอบลมหายใจให้ความน่ารักขี้เล่น หากจะพูดถึงศิลปินต้นฉบับที่เป็นภาพจำของเพลงนี้ เราต้องเอ่ยถึงออนอรดี ศิลปินสาวผู้มีน้ำเสียงใสเป็นเอกลักษณ์ และมีบุคลิกที่อ่อนหวานทว่าซุกซน เส้นทางการแจ้งเกิด ออนอรดีเริ่มต้นเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง ด้วยการสนับสนุนจากครูเพลงชั้นครู เธอแจ้งเกิดอย่างสง่างามด้วยเพลงแนวสาวภาคกลาง ที่เน้นการออกอักขระที่ชัดเจน และการร้องที่ต้องมีจริตจะก้านที่พอดี ผลงานที่โดดเด่น เพลงสาวบางกรวย คือผลงานชิ้นโบแดงที่ทำให้ชื่อของเธอกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ น้ำเสียงของออนอรดีในเพลงนี้มีความลงตัวระหว่างความหวานและความสนุกทำให้ผู้ฟังเห็นภาพสาวบางกรวย ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีความเป็นตัวของตัวเองครับ เบื้องหลังความวิจิตรครูระพีเรือนเพชร ผู้รังสรรค์อัญมณีดนตรี ความลุ่มลึกของเพลงสาวบางกรวย เกิดจากครูระพีเรือนเพชร ผู้สะบัดปลายปากกาและรังสรรค์ทำนอง เพื่อให้เพลงนี้มีความสมบูรณ์แบบที่สุดครับ ครูผู้แต่งคำร้องที่หยิบยกเอาเอกลักษณ์ของอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี มาบอกเล่าผ่านภาษากวีที่สละสลวย เข้าใจง่ายแต่เปี่ยมเสน่ห์ ครูผู้แต่งทำนองที่ออกแบบจังหวะให้มีความกระฉับกระเฉง แบบเพลงลูกทุ่งภาคกลางประยุกต์ ช่วยให้นักร้องได้แสดงความขี้เล่นผ่านลูกเอื้อน ครูผู้เรียบเรียงดนตรีที่เลือกใช้เสียงเครื่องเป่าและจังหวะกลองที่สนุกสนาน สร้างบรรยากาศความรื่นเริงแบบไทยๆ เนื้อหาของเพลงบอกเล่าถึงความรักในบ้านเกิด และการรอคอยความรักที่จริงใจ ท่วงทำนองที่เน้นความพลิ้วไหวแต่มีจังหวะที่มั่นคง เอื้อให้นักร้องได้แสดงทักษะการคุมลมหายใจในจังหวะที่รวดเร็ว ต้นข้าวสุปรียา การตีความใหม่ที่มาพร้อมพลังเสียงมหาศาล แม้จะมีศิลปินหลายท่านนำเพลงนี้มาร้องใหม่ แต่เวอร์ชั่นที่สร้างความสั่นสะเทือนในยุคปัจจุบัน คือการขับร้องของต้นข้าวสุปรียา การก้าวข้ามขีดจำกัด ต้นข้าวในวัย สิบสาม ปี เปลี่ยนมิติของเพลงนี้ จากเพลงที่เน้นความหวานเพียงอย่างเดียว ให้กลายเป็นเพลงที่โชว์พลังเสียงกังวานอย่างชัดเจน เธอร้องเพลงนี้ด้วยความมั่นใจและมีความสุข ทำให้บทเพลงที่ดูเป็นเพลงรุ่นครู กลายเป็นเพลงที่สดใหม่และเข้าถึงวัยรุ่นยุคเจนอัลฟาได้อย่างแนบเนียน เสน่ห์หน้าเวที สิ่งที่แฟนเพลงทั่วประเทศประทับใจ คือจริตที่น่ารักของเด็กผู้หญิง ที่เข้าถึงบทบาทสาวบางกรวยจริง ๆ เธอสื่อสารผ่านแววตาและท่าทางที่ทะมัดทะแมง ราวกับเป็นสาวบางกรวยตัวจริงที่พร้อมจะปกป้องฝันของตัวเองครับ วิเคราะห์เทคนิคการร้อง พลังเสียงและการคุมจังหวะระดับมืออาชีพ สิ่งที่ทำให้คณะกรรมการและมหาชนต้องอึ้ง คือรายละเอียดเชิงเทคนิคที่ต้นข้าวทำได้อย่างมหัศจรรย์ในเพลงนี้ครับ พลังเสียงและการกังวาน หรือ resonance ต้นข้าวมี resonance ที่กว้างและใสมาก ในท่อนที่ต้องใช้เสียงสูงและยาว เธอสามารถส่งพลังเสียงออกมาได้คงที่ไม่แกว่ง สื่อถึงสุขภาพปอดและความแข็งแรงของกล่องเสียง ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี การคุมจังหวะ หรือ rhythmic control เพลงสาวบางกรวยมีจังหวะที่ค่อนข้างไวและการออกคำต้องชัดทุกพยางค์ต้นข้าวทำได้อย่างไร้ที่ติ เธอคุมจังหวะลูกเอื้อนให้สอดรับกับจังหวะดนตรีได้อย่างแม่นยำ ทำให้เพลงมีความลื่นไหลและสนุกสนานครับ การสื่อสารทางอารมณ์ เธอเปลี่ยนเพลงให้เป็นมากกว่าการแข่งขัน แต่เป็นการเล่าเรื่องผ่านน้ำเสียงที่ยิ้มแย้ม ทำให้แฟนเพลงที่ได้ฟังต่างรู้สึกมีชีวิตชีวาไปพร้อมกับเธอครับ บทสรุป เสน่ห์สาวบางกรวยที่ไม่มีวันลบเลือน จากเสน่ห์ที่เรียบง่ายของออนอรดี ผ่านความพิถีพิถันของสามครูเพลง สู่ความสดใสทรงพลังของต้นข้าวสุปรียา เพลงสาวบางกรวยได้พิสูจน์แล้วว่า ศิลปะลูกทุ่งไทยคือมรดกที่ไม่มีวันล้าสมัย ชัยชนะ หนึ่ง ล้านโหวตจากเวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยืนยันว่าน้ำเสียงของต้นข้าว คือสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศยอมรับ วันนี้เธอได้ทำให้สาวบางกรวยกลับมาโลดแล่นอย่างสง่างามอีกครั้ง และเธอก็พร้อมจะจูงมือแฟนเพลงทุกคน ไปสู่โลกของลูกทุ่งไทยที่ยั่งยืนและงดงามสืบไป สมฐานะดาวรุ่งดวงใหม่ที่เปล่งประกายที่สุดในยุคนี้ครับ
วันไหนว่างให้มาบางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำ ไม่เคยลืมคำ คนลำลูกกา ขอบคุณค่ะ